สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว เอฟ ซี Hirun Amulet ทุกท่าน สวัสดีครับ วันนี้ก็มาต่อกันอีกนะครับในพระสมเด็จนะครับชุดยอดขุนพลอ่าต้องบอกว่าชุดยอดขุนพลนะครับ ถ้าบอกว่าพิมพ์ยอดขุนพลเลยนะครับผมดูหลายๆท่านก็ตีเหมารวม <laughs> ต้องบอกว่าตีเหมารวมว่าพิมพ์นู้นก็ยอดขุนพลนะครับพิมพ์นี้ก็ยอดขุนพล ผมก็เลยสรุปเป็นฉบับของผมนะครับคือชุดยอดขุนพลไปเลยนะครับ แล้วก็มาแยกพิมพ์กันนะครับ ว่ามีกี่พิมพ์นะครับอ่าจากที่ผมได้นำเสนอไปแล้วนะครับก็ก็หลายพิมพ์พอสมควรหลายพิมพ์หลายเนื้ออยู่นะครับ ก็วันนี้ก็มาต่อกันอีกหนึ่งพิมพ์นะครับอ่านะฮะอาจจะเป็นพิมพ์ที่หายากนิดหน่อยนะครับเพราะว่าจะไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่นะครับ พิมพ์นี้นะครับสร้างประมาณ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับต้องบอกว่า สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด อ่าเดี๋ยวผมหลบนี้หน่อยนะครับมันจะได้โฟกัสภาพได้ชัดๆนะครับอ่าครับผมย่อมือออกเลยนะอ่ะนะครับก็พิมพ์นี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ในชุดยอดขุนพลนะครับ สร้างประมาณ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ก็เท่ากับว่าพิมพ์นี้นะครับก็เป็นพิมพ์ที่อยู่ในสมัยขึ้นครองราชย์ของรัชกาลที่ห้านะครับพระดีพิธีใหญ่ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับพระดีพิธีใหญ่นะครับเกจิร่วมสมัยก็หลายท่านอยู่นะครับในยุคนั้นอ่ะมาดูเลยนะครับมาดูกันเลยครับว่าพุทธลักษณะนะครับพุทธพิมพ์เป็นอย่างไรนะครับอ่าผมจะให้ดูนะครับก็โดยรวมแล้วเนี่ยจะคล้ายกันก็คือมี ฐานนะครับขาโต๊ะสามชั้นนะครับโต๊ะสามชั้นเห็นไหมครับแล้วก็มีพระประธานนะครับนั่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับ ก็เหมือนเอกลักษณ์ของพิมพ์ พิมพ์อื่นนะครับที่ลักษณะเช่นนี้นะครับก็คือฐานโต๊ะสามชั้นนะครับแล้วก็ พระประธานอยู่ในกรอบนะครับอ่ะ ที่มาดูองค์นี้นะครับสิ่งที่แตกต่างไปก็คือมีลายกระหนกนะครับต้องบอกว่ามีลายกระหนก นะครับ อยู่ทั้งข้างนอกขอบซุ้มครอบแก้วองค์พระนะครับแล้วก็อยู่ด้านในซุ้มด้วยนะครับมีทั้งข้างนอกข้างในเลยนะครับอ่านะครับ ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับจากปกติมีฐานโต๊ะนะครับโต๊ะสามชั้นแล้วก็ มีพระประธานนะครับแล้วตอนนี้ ก็มีลายกระหนกทั้งนอกทั้งในเลยครับมีอยู่พิมพ์หนึ่งครับที่ผมลงไปก่อนหน้านี้ก็จะมีเฉพาะลายกระหนกข้างในนะครับ อ่ะทีนี้มาดูพิมพ์นี้นะครับ ผมจะบรรยายตามภาพนะครับเพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับอ่ามาดูนะครับ อ่ากรอบสามเหลี่ยมนะครับ เป็นกรอบเลยนะครับตัวพื้นนี่พื้นนี่สูงเท่ากันเลยนะครับพื้นนี้กับพื้นนี้นะครับสูงเท่ากันนะครับผมจะบรรยายในซุ้มก่อน นะครับองค์พระนะครับองค์พระประธานนะครับ นั่งอยู่มีฐานอาสนะนะครับมีฐานอาสนะฐานบัวก็แล้วแต่นะครับหนึ่งชั้นนะครับ นะครับมีอยู่หนึ่งชั้นนะครับแล้วก็มีครอบแก้วนะครับ เส้นนูนหนานะครับ เนี่ยนะครับ อยู่รอบองค์พระนะครับเป็นสามเหลี่ยม ต่อมาก็จะเป็นฐานโต๊ะชั้นแรกนะครับก็ลักษณะปลายขาก็จะทำงอนๆเหมือนขาฐานสิงขาสิงนะครับ เหมือนขาโต๊ะทั่วไปแต่อันนี้จะลักษณะเป็นลายเส้นนะครับต้องบอกว่าเป็นลายเส้น นะครับอ่าผมจะโฟกัสง่ายๆนะครับ อ่า จะเป็นลายเส้นนะครับ อ่า แล้วทีนี้ ภายในใต้โต๊ะนะครับฐานชั้นแรกก็จะมีเม็ดบัวแล้วกันผมเรียกเม็ดบัวนะครับกลมๆสามเม็ดเอ้ยโทษทีครับห้าเม็ดนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับห้าเม็ดนะครับไม่ใช่สามนะ นับรวดเร็วไปหน่อยนะครับแล้วก็มีขีดนะครับสามขีด หนึ่งสองสามนะครับ อ่า พอมา ฐานโต๊ะ ชั้นที่สองนะครับก็มีห้าเม็ดเหมือนกันแต่เม็ดจะใหญ่กว่าเห็นไหมครับ เม็ดจะใหญ่กว่านะ แล้วก็มีสามขีดเช่นกันนะครับสังเกตขีดนะครับ โค้งรับกันเลยนะครับสามขีด ปลายก็จะมีเส้นเรียวๆแตกๆอยู่ นะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ อ่า ฐานสิงห์นะครับ ขาสิงห์ก็เริ่มงอนแล้วนะครับ โค้งรับอ่อนช้อยนะครับ ขาสิงห์นะครับ แล้วก็มาฐานโต๊ะ ชั้นที่สามนะครับ อ่า ก็ ขาสิงห์นะครับ ก็มีห้าเม็ดเหมือนกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็มี สามขีด เช่นกัน แต่สังเกตว่าสามขีดนี้จะไม่เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้โค้งระยะห่างพอๆกัน แต่ว่านี้เส้นนี้เกือบตรงนะครับ แต่นี้หักมุมหน่อยนะครับ มีสามขีดนะครับ แต่โดยรวมแล้วลักษณะนะครับ ก็คือโต๊ะ ห้าบัว ไม่ใช่ครับ บัวห้าเม็ด แหมผมนี่ไม่ห้าบัว บัวห้าเม็ด นะครับ แล้วก็มีสามขีดเหมือนกันครับ บัวห้าเม็ดสามขีด บัวเม็ดสามขีดนะครับ อ่า อยู่ภายในโต๊ะนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูในส่วนของ ลายกนกนะครับ ก็จะสวยงามนะครับ มีความคมชัด ผมก็แปลความหมายไม่ได้นะครับ ลองค้นคว้าดูนะครับ อ่า ก็มีลายกนกนะครับ ความสวยงาม มีความลึกคมชัด เส้นสายนะครับ แข็งนะครับ เนี่ย นูนแข็งนะครับ คราบต่างๆก็น่าจะเกี่ยวกับคราบน้ำมันตังอิ้วคราบน้ำอ้อยนะครับ ขึ้นมานะครับ เนื้อบนองค์พระนะครับ ทำให้เนื้อพระออกจะอมเหลืองนิดนึง แต่จริงๆแล้วพระส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเนื้อสีขาวนะครับ แก่ปูนเปลือกหอยนะครับ ก็ถ้ายุครห้าก็ มีปูนเปลือกหอยแล้วนะครับ ปูนปอร์ตแลนด์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะหนักไปในเรื่องของผงวิเศษ ถ้าส่วนใหญ่นะครับ อาจจะไม่ได้เน้นพวกกายหารนะ เพราะว่า เป็นช่วงปลายของสมเด็จพุทธจารย์โตแล้วนะครับ ก็คงไม่ได้เก็บ พวกกายหารอะไรมาตากแห้งเหมือนสมัยแรกๆนะครับ ทีนี้ นอกขอบซุ้มนะครับ ก็จะมีลายกระหนกเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็จะมีลายกระหนกนะครับ สังเกตที่เส้นนะครับ ก็คมชัดนะครับ นะครับ เนี่ยมีความนูนหนา มีความคมชัดนะครับของเส้น ของเส้นสายต่างๆนะครับเนี่ยคมชัดนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ เนี่ยมีความคมชัดของเส้นแต่ละเส้นนะครับ ไม่เบลอนะครับ ไม่แบนนะครับ เนี่ยความนูนคมชัดแต่ละเส้น นะครับ สวยงามนะครับ อ่า อันนี้ก็มีลายกระหนกมาถึงข้างล่างเลยครับ ข้างล่างก็มีนะครับเนี่ย อ่า ออกจะเป็นหยักๆหน่อยนะครับ โค้งๆเป็นคลื่นนะครับ คล้ายฟันปลาแต่ว่าไม่ได้แหลมคมนะ เนี่ย นะครับ ทีนี้ อีกส่วนหนึ่งก็จะมีในเรื่องของ กรอบกระจกบังคับแม่พิมพ์นะครับ ฝั่งนี้น่าจะตัดพอดีนะครับ เราจะสังเกตเห็นจากด้านบนเห็นไหมครับเนี่ย อ่า ครับ ด้านบนเห็นไหมครับจะมีเส้นกรอบกระจกเนี่ยนะครับ กรอบกระจกบังคับแม่พิมพ์ ครับมาถึงข้างล่างข้างล่างก็จะเห็นชัดเลยครับเนี่ย เนี่ยกรอบกระจกนะครับ อ่า ก็มีกรอบกระจกนะครับ แสดงว่า ก็เป็นการแกะแม่พิมพ์ที่สวยงามนะครับ มาตรฐานว่างั้นเถอะครับ อ่าถ้าไม่มีก็แสดงว่า แกะมั่วไงครับ อ่านะครับ ทีนี้มาดูด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีความลึกนะครับความลึกของเอ่อ แม่พิมพ์ วางไงดีนะอ่ะ พยายามจะให้เห็นชัดเนี่ยนะครับ ประมาณเกือบครึ่งเลยนะ นะครับแล้วก็ตัดทำให้เกิดรอยแยก นี่คือความลึกของแม่พิมพ์เลยนะ เนี่ย นี่ครับ แม่พิมพ์นี้ลึกนะกดด้านหน้าด้านเดียวเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นได้ชัดเลยครับ แล้วก็ตัดออกไปทำให้เหมือนมีรอยแบ่งครึ่งองค์เลย นี่ครับ ความหนานะครับ เนี่ย จากแม่พิมพ์นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับอ่า ก็องค์นี้ก็ถ้าบอกก็คือองค์เนื้อปกตินะครับ เนื้อพระสมเด็จเนื้อผงขาวปกติ ก็มีคราบต่างๆนะครับ อ๋อมีรอยบิ่นกระเทาะด้วยนะครับเนี่ยก็เหมือนพระสมเด็จ ด้วยนะครับแต่เนี่ย อ่าเดี๋ยวผมลงกล้องพันเอ็กให้ดูครับ นะฮะ อ่าก็แสดงว่ามีความแกร่งนะครับถ้าหล่นกระเทาะขนาดนี้นะครับบินเนี่ย แต่ภาพใหม่ๆก็แตกหักครึ่งไปแล้วครับ ด้านหลังนะครับ ตัวเตี้ย เนี่ยครับ พระก็จะไม่ได้เรียบตรงครับ ก็ ที่เขาบอกหนอนด้นหนอนด้นนะครับ ก็คือมีการแบ่งไปบ้างนะครับแล้วก็ในเรื่องของเนื้อองค์พระนะครับเนี่ย ยุบย่นแยกครับแต่พระ ช่วงปีสองสี่หนึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับพระเนื้อจะแก่งนะครับเพราะว่าจะแก่งแข็ง นะครับในเรื่องของการ ยุบตัวเนี่ย ในพระสายวังเนี่ยนะครับจะมีในเรื่องของกายหารน้อยต้องบอกเลยครับที่ผมเห็นมานะครับ เพราะว่าพระเนี่ยจะไม่ได้เซตตัวหดเหี่ยวแห้งเหมือนยุคต้นๆเหมือนพระสมเด็จทั่วไปนะครับที่มีผสมกล้วยผสม ข้าวผสมอะไรพวกนี้ครับ ก็จะหดเหี่ยวแห้งได้ง่ายนะครับว่านเกสร นะครับต่างๆอะไรพวกนี้ครับว่านร้อยแปด พอยุคหลังเนี่ยจะเป็นพวกปูนเปลือกหอยก็ปูนปอร์ตแลนด์นะครับแล้วก็ผงวิเศษซะส่วนใหญ่นะครับ แร่ต่างๆก็ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ อ่า ในพิมพ์นี้นะ แต่พิมพ์สมเด็จเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของแร่รัตนชาติอะไรพวกนี้ก็ยังยังใส่อยู่ แต่ว่าพวกพิมพ์พิเศษเนี่ยผมเห็นแล้วจะไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะเป็นเนื้อพระล้วนๆเลยที่เห็นนะครับ อ่า แล้วก็มีการลงรัก พิมพ์ยอดขุนพลนะครับ จากที่บันทึกนะครับ ลงรักปิดทอง ทองทาทองบางส่วน ทารักบางส่วนนะครับ ลงชาติบางส่วน เนี่ยซุ้มเล็กๆก็ยังมีซุ้มม้วนนะครับเนี่ยซุ้มหดแห้งนะครับ มีการ หลุดล่อน ก่อนไปบ้างนะครับ ผิวเปิดบ้างนะครับ ตามพระตามกาลเวลานะครับ ก็มีการเซตตัวเนี่ยเนื้อพระให้เห็นนะครับ หดเหี่ยวแห้ง แห้งแกร่งเลยครับเนี่ยหดเหี่ยวแห้งแน่ๆนะครับ ยุบย่นแยกอ่ะผมให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้ เนี่ย คือต้องบอกว่าภูมิปัญญาคนโบราณจริงๆนะครับเนี่ยลงรัก ทำให้พระเนี่ยมีคงสภาพอยู่ได้จนถึงปัจจุบันนี้ครับเนี่ย รักนี่แห้งแล้วนะครับ ที่มันเลื่อมนี่เพราะว่าแสงไฟนะ นะครับเพราะว่ารักนี่มันแห้งแล้วนะครับติดอันนี้ก็ผิวเปิดตามขอบเราเห็นได้ชัดนะครับเพราะมันอยู่ส่วนที่สูง นะครับก็โดนสัมผัสก็จะเปิดได้ แล้วก็มีทาทองบางส่วนเห็นไหมครับเนี่ย พิมพ์ยอดขุนพลจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ แสดงว่ามีหลายพิมพ์หลายเนื้อ นะครับ สร้างในวาระไล่เลี่ยกันใกล้เคียงกันนะครับมาเรื่อยๆลงรักทาทองบางส่วนนะครับปิดทองบางส่วนแล้วแต่นะครับพิมพ์ พิมพ์เดียวกันเลยครับ อ่า มีกรอบกระจกนะครับแล้วก็ นี่ครึ่งหนึ่ง เห็นได้ชัด นะครับเนี่ยความลึก ในการกดแม่พิมพ์นะครับเนี่ยความลึก นะฮะเนี่ยร่องแตกนะครับเนี่ย เห็นได้ชัด นี่ก็เช่นกันนะครับ แสดงว่าเหมือนกันเลยนะครับบล็อกเดียวกัน ใช้บล็อกแม่พิมพ์เดียวกันนะครับ อ่ะ โชคดีมีสององค์ได้มาสององค์นะครับก็เก็บไว้พอสมควรแล้วนะครับ ก็ศึกษาพอสมควรแล้วนะครับพอได้ความรู้มาบ้างก็มาเผยแผ่นะครับแบ่งปันนะครับ ให้ทุกท่านได้ร่วมศึกษากันนะครับ ก็ไปต่อยอดได้ครับ นะครับผมก็ยังต้องศึกษาต่อนะครับในพิมพ์ยอดขุนพลผมต้องบอกว่าผมต้องไข ปริศนาธรรมให้ให้เจอให้ได้นะครับให้มากกว่านี้นะครับเพราะผมชอบต้องบอกว่าผมชอบนะครับ เพราะว่ามีหลายพิมพ์แล้วก็ต้อง ศึกษากันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ เราเกิดมาเราเกิดไม่ทันกันทุกคนเลยครับ เนาะเพราะว่าก็ ปัจจุบันก็ยุครัชกาลที่สิบ แต่พระนี่อยู่ในยุครัชกาลที่สี่ที่ห้านะครับเรา เราก็ต้องศึกษากันไปครับนะครับไม่มีใครเคยเห็นของจริงครับ แม้กระทั่งหนังสือก็คือการเขียนนะครับการสันนิษฐานขึ้นมานะครับ ก็คนที่เขียนเล่มแรกก็ยังเกิดไม่ทันนะฮะแล้วก็เล่าต่อกันมานะครับสิ่งที่ จะบอกได้ก็อาจจะต้อง หนังสือใน สำนักพระราชวังนะครับจดหมายเหตุอะไรพวกนี้นะครับ ต้องมีนะครับเดี๋ยวเราก็ศึกษากันต่อไปนะครับ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมนะครับแล้วก็สืบสาน พระเครื่องของไทยนะครับให้ก้าวไกลไปทั่วโลกนะครับ ผิดพลาดพลั้งไปก็ขออภัยครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับก็มาต่อกันในภาพขยาย พันเอ็กซ์ นะครับเรามาดูเนื้อหานะครับ อ่าในพิมพ์ ยอดขุนพลนะครับ อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้คือใบหน้านะครับสังเกตว่า เราก็ เห็นมวลสารนะครับ เนี่ย มวลสารต่างๆนะครับไม่ว่าจะ ผงถ่านผงดำบล็อกไม้เผาผงก้านธูปว่านเกสร ต่างๆนะครับหรือว่า ผงวิเศษนะครับ เนื้อจะออกขาวๆอมเหลืองหน่อยครับเนื้อจะออกเหลืองเหมือนกันนะตรงที่บิ่นผมก็จะให้ดูอยู่นะครับ เนี่ยการยุบ นี่คือธรรมชาติของเนื้อพระสมเด็จนะครับเนี่ยยุบย่นแยกสูตรตามสูตรนะครับที่ผมบอกยุบย่นแยกนะครับ แล้วก็หดเหี่ยวแห้งเนี่ยนี่ซุ้มนะครับเนี่ยอันนี้ตรงซุ้มนะนะครับ อ่าข้างบนนี่อะไรเลื่อมๆเนี่ยผงหรือเปล่าเนี่ยผงทรายทองทรายเงินอะไรหรือเปล่าครับแต่สังเกตนะครับเนื้อพระองค์นี้นะครับ ก็แคลไซต์ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับก็อาจจะเป็นในเรื่องของ เอ่อเนื้อหาขององค์พระเนี่ยจะเป็นอีกเนื้อชนิดหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่ส่วนผสมของ ปูนเปลือกหอย นะครับ มากเท่าไหร่แต่ถามว่าก็พอมีนะครับ แต่ผมก็จะให้ดูกายภาพทั่วไปนะครับ ที่ ลักษณะของเนื้อพระเนี่ยสององค์ที่ผมมีเนี่ยจะใกล้เคียงกันนะครับ เนื้อพระเขาจะแก่งแข็งนะครับเนี่ยลองสังเกตเนื้อนะครับแล้วท่านก็ไปต่อยอดเอานะครับ เนี่ย มันจะไม่ได้ฟูๆอะไรนะครับแต่ถามว่ามีไหมมีครับเนี่ยก็ออกสีเหลืองเนี่ยแคลไซต์เนี่ยนี่ก็แคลไซต์เนี่ยงอกมา เห็นไหมครับ แต่เนื้อพระนี่จะแห้งแก่งดูเรียบๆนะครับเมื่อสักครู่ที่ผมให้ดูเห็นไหมครับแต่พอเราลงกล้องแล้วเนี่ย เนี่ยเราก็เห็นความเป็นธรรมชาตินะครับ มวลสารต่างๆนะครับ การหดเหี่ยวแห้งนะครับ การยุบย่นแยก เส้นสายลายกระหนกต่างๆนะยังมีความนูนหนาคมชัดอยู่นะนะครับ อันนี้เส้นกรอบนะครับ มีองค์พระนะครับเนี่ยคราบน้ำตาลน่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันตังอิ้วนะครับเนี่ย พวกนี้นะครับน้ำมันตังอิ้วนะครับ แล้วก็แห้งดำไปนะครับหรือคราบน้ำอ้อยลักษณะนี้ครับ ก็มีในตำรานะครับว่ามีเวลาทำเสร็จแล้วก็ทา ทาน้ำมันตังอิ้วก็มีทาน้ำอ้อยเคลือบไว้ก็มีนะครับ อย่างเงี้ย เนี่ย การยุบ นะครับ การแตกแรงงานะครับเนี่ยรอยแตกเส้นซุ้มไม่เท่ากันมีหดเหี่ยวเห็นไหมครับเนี่ย มีหดเหี่ยวเหี่ยวอะไรครับเนี่ย รีบไปเลยเห็นไหมครับเนี่ยหดเหี่ยวแล้วเห็นเม็ดมวลสารเลยครับเนี่ยมีหลุมมีบ่อนะครับไม่ได้กลมเหมือนตั้งแต่ปั๊มที่แรกเห็นไหมครับเนี่ยกดพิมพ์ที่แรก เนี่ยซุ้มก็หดเหี่ยวแห้งเห็นไหมครับ ผมแนะนำเลยครับอย่างน้อยก็กล้องพัน เอ็กซ์ นะครับเนี่ย เราถึงจะดูเนื้อหาอย่างเงี้ยดูได้ทั้งวันครับ เรานั่งแป๊บเดียวห้านาทีสิบนาทีชั่วโมงหนึ่งเนี่ยบางทีดูไม่รู้หรอกครับว่าพระองค์หนึ่งมีมวลสารอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเราต้องดูเรื่อยๆนะครับเนี่ยหลุมเนี่ยนะครับมวลสารต่างๆ เดี๋ยวก็เจอผงทองบ้างผงตะไบเงินบ้างครับเจอเม็ดหยกบ้างเราก็ดูไปเรื่อยๆครับ ถ้าเรารีบดูเนี่ยมันจะไม่เห็นมันก็จะมองมันผ่านไปโดยรวมนะครับ แร่เหล็กหรือเปล่าเงี้ยครับแต่แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับเนี่ยก็อาจจะมีเนี่ยครับเนี่ยแต่ว่าไม่เยอะ เนี่ยผงวิเศษอย่างเงี้ยเนี่ยเม็ดเทาเม็ดขาวอะไรแล้วแต่เนี่ยยุบซุ้มแหว่งไปเลยครับเนี่ยยุบย่นหายไปเลยครับเนี่ย เม็ดซุ้มกอเนี่ยอย่างเงี้ยครับเราก็ ดูไปเรื่อยๆเพลินๆครับเนี่ย นะอันนี้ตรงฐานสิงห์นะครับ ประมาณฐานสิงห์ชั้นล่างนะครับ เนี่ยเม็ดซุ้มกออย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับเขียวๆเล็กๆเนี่ยผงหยกแน่นอน ซูมลงไปเลย ผมก็ได้ประมาณเนี่ยนะครับ เนี่ยจริงด้วยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ผงหยก เงาเงาเนี่ยคราบแคลไซต์นะครับที่กำลังตกผลึกจับตัวกันนะครับขึ้นมาเป็นผลึกแคลไซต์นะครับอ่า เนี่ย เห็นผงหยกเลยนะครับเขียวๆนี่จอกับติดเลยนะครับ ยุบย่นแยกนะครับ อย่างเนี้ยครับ เวลาเราดูพระอย่างเนี้ยเราเราซึ้งแล้วเราเราเห็น ว่าพระเนี่ยเก่าจริงนะครับ ไม่ใช่ดูแค่ผิวๆแค่ สิบเอ็กซ์ นะครับ อ่าผมกลับมาดูใหม่ เนี่ย เห็นไหมครับ ความเป็นธรรมชาติของเนื้อพระเป็นลักษณะนี้นะครับ หดเหี่ยวแห้ง นะครับ เรายิ่งส่องไปลึกๆก็คราบแคลไซต์อย่างเงี้ยครับ เนี่ยธรรมชาตินะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังหน่อย อ่า ผมให้ดูตรงที่แตก เห็นไหมครับ เนี่ย ผมว่าเนื้อแก่ดินสอเหลือง นี่ออกเหลืองเลยนะครับ นี่ออกดินสอเหลืองเลยนะครับ เนี่ยเม็ดมวลสารเนี่ยครับ นี่มวลสารทั้งนั้นเลยครับ ตรงจุดที่แตกนะเนี่ย เนี่ยมวลสารทั้งนั้นเลยครับ เนี่ย แก่ดินสอเหลืองเลยครับ อ่า อาจจะผงตะไบเงินอย่างเงี้ยครับ ซุ้มกอเล็กๆนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย อาจจะเป็นผงตะไบเงินหรือผงตะไบทองก็ได้เนี่ยอยู่ในเนื้อนะครับ ผงวิเศษต่างๆนะครับ เม็ดขาวเม็ดเทา น้ำตาลเหลืองอะไรก็พวกเกสรนี่ซุ้มกอเนี่ยครับ เนี่ย นี่จุดที่แตกตรงมุมนะครับ ที่ผมให้ดูนะครับเนี่ยผมซูมลงมาถึงนี่เลย นี่จุดที่บินก่อนหน้านี้แล้วเห็นไหมครับ จะเริ่มเหลืองเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเลื่อมนี่กับผงทองแน่นอนเนี่ย มีผงทองกับผงเงินเนี่ยครับ เนี่ยเลื่อมๆเนี่ยมีผงตะไบเนี่ย เพราะองค์นี้ไม่ได้ลงรักไม่ได้ทาทองนะ แต่ว่าอันนี้อยู่ด้านในนะครับ ที่มันแตก เนี่ย ขนาดแค่ดูจุดเดียวที่แตกมินๆนะครับ เนี่ย ยังเห็น มวลสารขนาดนี้เลยนะครับ ก็ถือว่า ไม่ธรรมดา เนี่ยอย่างครับเป็นเม็ดเนี่ยเม็ดใหญ่ๆนะครับ อ่า อันนี้น่าจะเป็นคราบ น้ำมันตังอิ้วหรือน้ำอ้อยเนี่ยนะครับ อ่า กลับมาใหม่ ก็ มีโดยทั่วไปนะครับ เม็ดดำๆแดงๆน้ำตาลเลยเม็ดเนี่ย นะครับ มีไปทั่วแล้วครับ ก็ ถือว่า มวลสารเยอะอยู่พอสมควร เนื้อออกเหลืองนะครับ เห็นแล้วนะครับ จุดที่บินบิน อ่า นะครับ เนื้อออกจะเหลือง โอเคนะครับ อ่า ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ เก็บพระตามตำราครับ ยิ่งศึกษายิ่งรู้นะครับ ยิ่งรู้ว่ายังไม่รู้อีกเยอะนะครับ ก็ขอทุกท่านโชคดีนะครับ ผิดพลาดพลั้งไปก็ขออภัยนะครับ ชอบก็กดไลค์นะครับ ใช่ก็กดแชร์นะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ